เฮ้ยแบบชิลมาก เฮ้ยมีมุมนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอ้อนมาอยู่กันที่อาณาวิลล่าเกาะช้างค่ะทุกคน และด้านหลังอ้อนนี้ก็คือห้องพักของเรานะคะ เราจะพักที่นี่กันทั้งหมด สอง คืนด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อนจะพาทุกคนมาพักผ่อนกันแบบชิลๆ เป็นแบบวิถีชุมชนสไตล์ชาวประมงที่เรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าชิลมากๆ ใครที่เป็นสาย love ธรรมชาติแบบเรานะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับโซนนี้นะคะจะเป็นโซน walking space นะทุกคนก็สามารถมานั่งทำงานหรือว่ามานั่งคิดงานชิลๆได้นะคะ วิวดีมากทุกคนด้านล่างก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ด้านบนเนี้ยสามารถมองวิวได้แบบรอบเลยนะคะ มีมุมให้นั่งเยอะเลย แล้วก็มีแบบว่าเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องปริ้นต่างๆ สมมุติว่าใครที่แบบว่ามาเกาะแบบนี้อย่าคิดว่าทำงานไม่ได้นะคะ ที่นี่เขาใส่ใจแบบมีมุมทำงานให้เราด้วยนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆทุกคน มุมตรงนี้เป็นมุมแบบ top เลยอะ คือมองวิวได้แบบสูงมากๆนะคะ ชิลอะทุกคนคือลมดีมาก ก็เลยจะมานั่งคิดงานทำงานชิลๆตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเข้าช่วงมาแนะนำผลิตภัณฑ์กันนิดนึงนะคะทุกคนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ้อนได้ทดลองใช้แล้วจริงๆค่ะ ก็เลยอยากจะมารีวิวกันนิดนึงนะคะ แล้วก็มา แนะนำเนอะสำหรับใครที่มีอาการแพ้ง่ายแบบอ้อน คือแบบไม่เคยชนะอะไรกับเขาเลยนะคะ บอกเลยว่าควรมีพกไว้ติดกระเป๋าเวลามาทริปเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปป่าไปเขาหรือว่าไปทะเลนะคะ อย่างทะเลเนี่ยจะบอกว่านอกจากยุงที่ชุมมากๆแล้วนะคะ ยังมีริ้นทะเลไรทะเลด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีอาการแพ้นะ อ้อนแนะนำว่าควรมีติดไว้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือ Dagokids นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น Baby Soothing Cream ค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ครีมอ่อนละมุนพิเศษที่ผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าอ่อนโยนมากๆนะคะ สำหรับใครที่เป็นคนที่มีผิวแพ้ง่าย หรือว่าตั้งแต่เด็กทารกแรกเกิดเลยไปจนถึงวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะจะช่วยบรรเทาอาการคันจากยุงหรือว่าแมลงต่างๆนะคะ รวมไปถึงอาการผดผื่นหรืออาการแพ้ต่างๆด้วยนะคะ ที่ผิวหนังของเราเนี่ยสามารถทาได้บ่อยตามต้องการเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีอาการแสบร้อนใดๆเลย แล้วก็สามารถหายคันได้ภายใน ห้า นาที ซึ่งออกฤทธิ์เร็วมากๆ และตัวเนื้อครีมของเขานะคะ ยังเป็นเนื้อครีมใยไหม ที่มีความบางเบาแล้วก็ซึมไวมากๆนะคะ ซึมไวกว่าครีมทั่วไปถึง ห้า เท่าเลยนะทุกคน ซึ่งอ้อน่ะได้ทดลองใช้มาแล้วนะคะ จากทริปนี้ก็คือทริปเกาะช้างนี่เองนะคะ เพราะว่าอ้อน่ะมาหลายวันมากๆเลยนะคะ ก็เลยต้องพกอันนี้มาเผื่อ save ตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากทริปเกาะกูดเกาะหมากที่ผ่านมานะคะ จะบอกว่ายุงกัดทีนึงก็คือบวมเป่งมากทุกคน รวมไปถึงริ้นทะเลนะคะ คือสำหรับคนที่มีอาการแพ้อย่างอ้อนนะคะ เป็นเดือนเลยนะ ถ้าใครที่มีอาการแพ้ก็น่าจะทราบกันดีนะคะ ตัวนี้เขามีสารสกัดจากต้นเลือดมังกรด้วยนะคะ หรือว่า Dragon Blood ที่เป็นนวัตกรรมพืชมหัศจรรย์นะคะ ที่ช่วยสมานแผลและห้ามเลือดนะคะ แล้วก็ต้านแบคทีเรียต่างๆได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงแก้อาการคันต่างๆได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ และไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าจะก่ออาการแพ้ใดๆนะคะ เพราะตัวนี้นะคะไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีน้ำหอมด้วยค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเบบีเลยนะ เดี๋ยวอ้อนจะขออนุญาตให้ดูเนื้อครีมนะคะ อันนี้คือรอยแดงจากการที่อ้อนโดนริ้นทะเลกัดนะคะ เมื่อวานนะคะ และก็เมื่อคืนได้ทาไปนะคะ ตอนแรกจะบวมเป่งมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบแค่รอยแดงๆเฉยๆ ความนูนลดลงในระดับหนึ่งเลย แต่ว่ารอยแดงยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าอาการนะรู้สึกว่าความอักเสบของเขาอะดูแบบไม่ปะทุขึ้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆทุกคน จะบอกว่าขาอ้อนเนี่ยมีร่องรอยอารยธรรมเยอะมากๆนะคะ เพราะเป็นคนที่แพ้ทั้งยุงแพ้ทั้งริ้นทะเลไรทะเลต่างๆ นี่นะคะ เนื้อครีมของเขาก็คือจะเป็นแบบใยไหม ซึ่งซึมซาบไวมากๆค่ะทุกคน นี่ก็คือทาไปได้เลยนะคะ ในบริเวณที่เรามีอาการคัน หรือว่ามีรอยแดงต่างๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมาดูอันนี้ดีกว่า คืออันเนี้ยเพิ่งโดนเมื่อแบบเมื่อกี้ตอนเช็คอินเลยนะคะ คือบวมเป่งมากทุกคน แล้วก็คันมากอ่ะ คือจับไปเป็นแผงแข็งๆเลย อ้อนไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรกัดนะคะ ก็ทาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกทีว่าพรุ่งนี้คือเขาจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าทริปนี้ก็เอามาใช้เป็นทริปแรกนะ แต่ว่าใช้ก่อนที่จะเอามารีวิวแน่นอนนะคะ พอใช้แล้วแบบรู้สึกว่า work เฮ้ยน่าสนใจก็เลยอยากเอามารีวิวเผื่อแนะนำนะคะ เห็นว่าหลายๆคนก็มีอาการแพ้จากริ้นทะเลไรทะเลกันเหมือนกัน ไปเจอที่แบบที่โรงแรมอะไรเงี้ยก็เยอะมากๆ คือซึ่งมันเป็นอะไรที่เราค่อนข้างควบคุมได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากธรรมชาติเนาะ แล้วก็อย่างเราเนี่ยชอบมาเที่ยวสายธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้ว คือสภาพแวดล้อมก็คืออุดมสมบูรณ์มากๆแบบนี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างป้องกันได้ยากนะคะ แต่ว่าการที่จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวพกมาไว้ให้อุ่นใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยค่ะ พกไว้อุ่นใจกว่านะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ทางอาน่านะคะ เซตเป็นแบบปิกนิกน่ารักน่ารัก dinner set ให้เราแบบนี้นะคะ ก็จะแบบมีวงมีไวน์นะคะ ก็สำหรับใครที่มาเป็นคู่รักแบบเรานะคะ สามารถ request กันได้เนาะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลยทุกคน คือหาดตรงนี้นะคะ หรือว่า beach ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบเอ่อ private zone เลยนะคะของอาน่าเนอะทุกคน แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปด้านหลังด้วยที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคลองพร้าวเนี่ยช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการมาพายซับมากๆ ใครที่แบบว่ามาเที่ยวเกาะช้างนะคะ อยากได้มุม unseen อีกมุมนึง อ้อนแนะนำคลองพร้าวเลยนะคะ วิวดีมากทุกคน ยิ่งเย็นๆแบบนี้ แสงเย็นแบบกำลังดีมาก แล้วลมดีมากนะคะเป็นไรอีกอะ
นี่ไง สงสัยจะโดนเข้าแล้ว
เต็มเลย
อืม ดูดิ คือนายจะโดนแถวเนี้ยเป็นประจำเลย
คันวะ
คัน แล้วพวกนี้มันคันมาก
นี่เลย ทาไปเลย ทาได้บ่อย ตามต้องการเลย ไม่ต้องกลัวแพ้ อันเนี้ยมันหายคันไวด้วย ห้านาที
อืม
ไม่เกิน ห้านาทีหายคันแน่น โอ้โห ทาเยอะมาก จริงๆไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ
อืม
ลูบไปตรงนี้ด้วยเลยเนี่ย เป็นผดๆผื่นๆเนี่ยได้หมดเลย
แห้งละ
จริงป่ะเออใช่อ้อนก็ชอบมากค่ะ
อืมแห้งละ
แล้วแบบมันไม่เหนอะหนะ
อืม
แห้งไปเลย เห็นป่ะ ผิวแบบก็จะชุ่มชื้นด้วย ตอนนี้นะคะเราก็มาที่บ้านตาเกลือนะคะ มารับประทานอาหารเย็นนะ เมื่อกี้คือไปทานบรรยากาศมา
ใช่
ไปชิลบรรยากาศมา อันนี้ของจริงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารแบบว่าอาหารชาวประมงเลยแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยทุกคน
เป็นอาหารอันนี้จริงๆนะ เป็นอาหารจากจากชาวประมงที่ที่บนเกาะช้างจริงๆ
จากตราด
ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาเนื้อสัตว์ต่างๆ พวกวัตถุดิบผลไม้อะไรพวกนี้จะเป็นของบนเกาะทั้งนั้นเลย
สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้แบบสดชื่นมากๆ อากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปรับประทานอาหารเช้ากันเนอะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามีสปานะคะ ประมาณเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่ามีสครับด้วยอะไรด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าทุกคนอาหารเช้าที่นี่นะทุกคน มีกล้วยทอดมันเผือกทอดด้วยนะคะ แล้วก็ขนมครกน่ากินมากเลย ไส้ข้าวโพด อันนี้ที่ทาเมื่อคืนนะคะทุกคนดีขึ้นมากเลยจากที่บวมแบบแข็งๆ ตอนนี้เริ่มแบบนิ่มลงแล้วนะคะ เดี๋ยวทาซ้ำอีกหน่อยส่วนอันนี้นะคะดีขึ้นมากเลยทุกคน คือแบบแทบไม่คันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่บวมแล้วด้วย ยุบแล้วเห็นปะ คือดีมากอ่ะ อ้นชอบ ก็เลยอยากมาแนะนำทุกคน เพราะเห็นคนแพ้กันเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับลิ้นทะเล เมื่อกี้นะคะไปสปามานะคะ เดี๋ยวไว้สรุปกันอีกทีนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคร่าวๆก็คือผ่อนคลายมากๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็คือได้เวลาอาหารกลางวันนะคะ ตอนนี้อ้อนสั่งมาเป็นนี่เลยค่ะทุกคนน่าทานมาก อันนี้เป็นข้าวน้ำปลาหอมปลาทู แล้วก็มีกากหมูด้วยคือน่ากินมากๆนะคะ ส่วนของไนท์นะคะ จะเป็นข้าวคลุกพริกเกลือใช่ไหมข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งปลาหมึก
ข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งปลาหมึก
ซึ่งน่ากินมากทุกคน คือแบบแล้วไนท์ชิมแล้วคืออร่อยมากใช่ไหมแล้วก็มีปลาหมึกแดดเดียวนะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นแกงหมูใบชะมวงนะคะ ทานอาหารเย็นกันค่ะทุกคนคือวิววันนี้คือดีมากเพราะว่าเราจองโต๊ะไว้แล้วนะคะ เมื่อวานเรามัวแต่ไปเอ่อถ่ายรูปที่หาดเราก็เลยไม่ได้จองโต๊ะนะคะ ก็เลยเต็มแต่วันนี้นะคะ เราจองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย แล้วก็ได้อาหารแล้วน่าทานมากเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อันนี้นะคะคือต้มข่าอ่อนนะทุกคนต้มข่าอ่อนปลาหมึกยัดไส้นะคะ แล้วก็อันนี้คือใบโกงกางทอด น่ากินมากอะแปลกมากเลยทุกคนไม่คิดว่าจะกินได้ แล้วก็จะมีกั้งทอดขมิ้นนะคะ ส่วนอันนี้จำชื่อเมนูไม่ได้แล้วอะทุกคน แต่ว่ามากับน้ำจิ้มแบบน่ากินมากๆเลยอะ แล้วก็วิวนี้เลยจ้า วิวดีมากทุกคน อืม อืม อร่อยอ่ะ
อืม
ข้างในจะเป็นไส้ หมูสับกับกุ้งสับ เหมือนอารมณ์เกี๊ยวทอด สอดไส้หมูกุ้ง สรุปอันนี้นะคะ คือพล่าปลาน้ำดอกไม้นะคะ ก็คือกินคู่กับน้ำจิ้มอันเนี้ยทุกคน แซ่บมากอะ น้ำจิ้มคือดีงาม สวยมากอะ ชอบมุมสระว่ายน้ำตรงนี้มากเลยทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นสระใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี co-working space ด้านบนด้วยนะคะ สามารถมานั่งชิลๆทำงานจิบกาแฟได้นะคะ ส่วนวิวตรงเนี้ยอ้อนจะบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำที่วิวสวยมากๆ คือวิวแบบว่ารอบเลยอะทุกคน จริงๆคืออ้อนชอบที่นี่มากเลยนะคะ อ้อนคิดว่าถ้ามีโอกาสอาจจะมาพักผ่อนที่นี่อีกแน่นอนนะคะ เพราะว่า service ก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย พนักงานทุกคนยิ้มแย้มน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็วิวดีอะทุกคนที่ชอบสุดๆคือธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็แบบว่าทุกอย่างคือแบบอุดมสมบูรณ์มากๆ ทุกคนคิดดูดิว่าตั้งแต่โควิดอะเออคือทำให้มีเขาเรียกว่าอะไรอะหอยเม่นมาเยอะมากๆ ซึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะคะ มามีช่วงหลังที่แบบธรรมชาติอะไม่ได้ถูกรบกวนมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็เลยทำให้มีหอยเม่นเยอะมากๆที่นี่ก็คือเรียกได้ว่ามันอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวอารมณ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องอ่าระวังยุงระวังริ้นทะเลด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นพวกขี้แพ้อย่างเรานะคะ อ้อนคือแบบแพ้หนักมากไนท์ก็แพ้หนักมากนะคะ โดยเฉพาะแบบริ้นทะเลนะคะ ซึ่งอย่างที่อ้อนบอกว่าเราก็ควรเตรียมตัวพกผลิตภัณฑ์ดีๆมาไว้ป้องกันกันด้วยนะคะ อย่าง Dagokids นะคะ บอกเลยว่าดีจริงทุกคนคืออันนี้ที่อ้อนมาแบบว่าอารมณ์ขายคือยอมรับเลยว่ามาขายจริงๆ แต่ว่าเป็นการใช้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นด้วยตัวเองเราไม่โกหกแน่นอนนะคะ ว่าแบบใช้ไม่ดีแล้วมาบอกว่าใช้ดีมันไม่ใช่ปะ คือใช้ดีจริงๆ แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลช่วยลดอาการคันได้เร็วจริงนะคะ คืออ้อนไม่ได้จับเวลาหรอกทุกคนว่ามันเป็นอย่างที่เอ่อ product เขาเคลมหรือเปล่าว่าหายคันภายใน ห้า นาที แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเร็วมากๆ แล้วก็เป็นครีมที่เนื้อบางเบาแบบดุจใยไหมจริงๆ เพราะว่าทาไปปุ๊บก็คือซึมไวมาก เนี่ยทุกคนคือแบบ รอบนี้คือได้ร่องรอยแผลน้อยมาก เพราะว่ามันค่อนข้างยุบไวจางไวลงเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตัว Dagokids นะคะ เขาช่วยลดรอยแดงรอยดำด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยทุกคนไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะ อ้อนเนี่ยแพ้ง่ายมากนะคะ แต่ว่าใช้ได้ใช้ดีแล้วก็ดีงามอ่ะทุกคน คือมาทริปนี้แบบไม่ต้องกังวลเลยค่ะ นี่นะคะเป็นการแกล้งจิบกาแฟตอนเช้า <laughs> ดื่มมานานแล้วหมดยัง ไหนดูดิ <laughs> มุมนี้เลยทุกคนดีมาก อันนี้คือมีชิงช้าด้วย แล้วก็ตอนนี้ให้ไหนขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะ เป็นแบบอารมณ์รังนก bird's nest นะ ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเฟรมกัน ทุกคนรู้สึกว่าที่นี่เจ๋งมาก ยิ่งเดินแบบว่าดูรอบๆแล้วแบบยิ่งรู้สึกว่าโคตรคูลเลย โคตรเจ๋งเลยทุกคนดูดิมันมีมุมแบบว่า แบบนี้อะ ดีงามวะ โคตรดีน้ำโคตรใส วู้ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้มาพักวิวแบบนี้หรือว่าจะขึ้นมาเที่ยวเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ มารับประทานอาหารได้ที่ The Cliff Resort and Restaurant นะคะ เดี๋ยวอ้อนใส่รายละเอียดไว้ให้อีกทีด้านล่างละกันเนอะแต่ว่าขอเขาขึ้นมาชม viewpoint ตรงนี้ได้ หรือถ้าเกิดใครอยากมาพักเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้านหลังก็คือมีเป็นเต็นท์วิวแบบนี้ด้วยนะคะ มองลงไปก็คือวิวแบบโคตรธรรมชาติเลยแล้วก็เฮ้ยแบบชิลมาก เฮ้ยมีมุมนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย จะบอกว่าการมาเกาะช้างครั้งนี้นะคะ ได้เห็นอะไรแบบว่าใหม่ๆ มุมมองที่แบบว่าไม่เคยเห็นในรีวิวเยอะเหมือนกันนะ ชอบมากอะทุกคน แนะนำให้มาเป็นอีกหนึ่งแบบว่า top top list เลยที่ต้องมานะคะ สองค่ะ สองร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะ ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ทริปพักผ่อนที่อาณารีสอร์ทนะคะ บอกเลยว่า happy มากๆ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะคือมันอยู่บริเวณที่แบบว่าเจริญนะ แต่ว่าเลี้ยวเข้าไปแค่นิดเดียว ได้อีก mood หนึ่งอีกมุมหนึ่งเลยที่แบบอ้อนยังตกใจเลยว่าเฮ้ยมุมนี้เหมือนเป็นมุมแบบ private เหมือนมุมอีกมุมหนึ่งที่เอ่ออ้อนรีวิวไว้วันแรกที่มาเกาะช้างนะคะ สามารถย้อนไปดูได้ก็คือเดอะสปา
ใช่
แต่อันนั้นอาจจะอยู่ฝั่งซ้ายของเกาะช้างนะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นอีก mood หนึ่งสามารถไปดูได้ถ้าใครชอบแบบว่า feel ธรรมชาติจ๋าๆเลยเอออันนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็ได้อีก mood หนึ่งก็อีกสไตล์หนึ่งเลย อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศแบบริมคลอง แต่ว่าเชื่อมกับชายหาดด้วย
อืม
เชื่อมกับทะเลด้วย
ใช่
สามารถนั่งเรือไปได้ตลอดเวลา เขามีเรือแบบว่าคอย service ตลอด โทรแจ้งได้มีท่าเรือของเขาเองเลยด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งแบบสำหรับอ้อนคือแบบชอบมาก ชอบที่นี่มาก เพราะว่าเออวิวดี ถ่ายรูปได้เยอะ มีมุมเพียบ แล้วก็หาดก็เป็น private หาดด้วยที่แบบว่าค่อนข้างส่วนตัว
ใช่
อืม ส่วนบริเวณโดยรอบอ่ะอ้อนจะบอกว่ามันเป็นแบบวิถีชีวิตได้เหมือนมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวประมงหรือชาวบ้านของเกาะช้างด้วยแถวแถวระแวกนั้นเนาะอืมอาหารก็อร่อยเนาะ
อร่อย อาหารอ
แล้วก็เมนูบางเมนูนะคะ คือแบบไม่เคยได้ยินไม่เคยกินมาก่อน แต่ว่าเฮ้ยอร่อยมาก อาจจะหากินได้แค่ที่นี่เท่านั้นด้วยนะคะ
ใช่
ที่บ้านตาเกลือนะทุกคน อย่าลืมมาเที่ยวมาแวะกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ประมาณนี้เลย ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนอะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บาย
บ๊ายบาย